สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะคะ กับ KR Smart Car นะคะ หรือว่ากิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์นครปฐมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ รถ เอส ยู วี กันบ้างนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็ตอนนี้ Fortune นะคะ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะจัดซื้อรถเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็น Pajero Sport นะคะ รถปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ก็ ครบๆเลยนะคะสำหรับออปชันด้านในนะคะ และราคาถูกมากๆนะคะ ป้ายแดงก็น่าจะประมาณล้านกว่าบาทนะคะ มาอยู่ที่เราก็ ไม่ถึงแน่นอนนะคะสำหรับรถมือสองนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ ทั้งลูกค้าเพจแล้วก็ลูกค้า YouTube ด้วยนะคะ ก็สตรีมพร้อมกันเลยนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ ลูกค้าหากันเยอะมากๆเลยนะคะ สีก็สวยด้วยนะคะ ไม่เป็นรอยง่ายและไม่เก่านะคะสำหรับสีเทาเป็นสียอดฮิตเลยนะคะ เดี๋ยวรอคุณฟุกนิดนึงนะคะ ทั้งราคาซื้อสดซื้อผ่อนนะคะ จะได้เป็นราคาเดียวกันเลยนะคะ ราคาซื้อสด ก็ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ และ แถมประกันฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะคะ ครบๆเลยนะคะ อ่า ซื้อสดก็ฟรีค่าค่าโอนให้ด้วยนะคะ อ่า สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้เปลี่ยน location อีกแล้วนะคะ อ่า ใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามากันแล้ว บางท่านก็อาจจะเข้างานแล้วนะคะ ก็สามารถแชร์และดูย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนก็ คอมเมนต์ทักเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้รถค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ล่าสุดก็เชฟโรเลตสีขาวก็ได้ติดจองไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ทำเรื่องอยู่นะคะ ก็ยังมีเป็นสีเทาอยู่ ถ้าใครสนใจก็ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Honda Jazz นะคะ เข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ตอนนี้จะซื้อรถเข้ามาอยู่นะคะ หรือว่าใครที่สนใจเป็น Revo เกียร์ออโต้นะคะ เป็นแคปยกสูงนะคะ ก็ ติดต่อมาได้นะคะ ตอนนี้รถก็กำลังจะซื้อเข้ามานะคะ หรือว่าจะเป็นสี่ประตูก็มีนะคะ อ่ะคุณฟุกมาแล้วนะคะ พอดีไปขอราคาจากผู้บริหารมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคุณฟุก
อ่าครับผมก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับ KR Smart Car นะครับผมอ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมคันนี้เอ่อราคาก็อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว จี ที นะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับผมราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมก็มาพร้อมกับออปชั่นครบๆเลยนะครับก็เลขไมล์ใช้น้อยนะครับวิ่งอยู่ ห้าหมื่น กว่าโลแล้วก็รถนี้ได้สีเดิมบางๆเลยนะครับผม
ค่ะ อ่าแล้วก็ เจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานดีมากนะคะก็เป็นแบบว่าค่อนข้างสูงอยู่นิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
ระดับสูงอยู่ที่ใช้รถคันนี้นะคะ ก็เลือกคัดเกรดรถเข้ามา
ใช่ครับผม
อ่ะ มาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราจะโอนเข้ามาเป็นนครปฐมให้ หรือถ้าใครอยากจะใช้เป็นจังหวัดไหนก็ขอให้แจ้งมาก่อนนะคะ
ใช่ครับ ก็แจ้งได้เลยนะครับผมแจ้งก่อนที่ว่ามันจะ
จะย้ายเข้ามาอ่าใช่ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะกว่านี้
อ่าด้านหน้าก็เป็นโฉมไหนคะ
นะครับ โฉมปาเจโร่โฉมของเอ่อปีสองพันสิบตั้งแต่สิบห้าสิบหกอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็จะเป็นโฉมแบบนี้แล้วนะครับผม
จะเป็นกระจังหน้าเงานะคะ
อ่า
ทางด้านหน้า
ก็จะมีเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมไฟ daylight มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านล่างก็คือออปชันมันครบแล้วนะครับ
ค่ะ
ขาดแค่ว่ามันไม่ได้เป็น โฟร์ wheel แค่นั้นเอง
ยังไม่ใช่ขับสี่นะคะ
อ่า
คันนี้ก็ยังเป็นขับสองอยู่นะคะ
อ่าเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ ครับสองธรรมดานะครับเกียร์ออโต้
อ่า ก็ไม่เปลืองน้ำมันดีนะคะสำหรับคันนี้
อ่า ใช่ครับผม
อ่า ส่วนด้านล้อกันบ้างนะคะ ล้อและยาง
นี่ก็คือเดิมๆติดมากับรถกับศูนย์เลยนะครับผม
ก็ ตรงรุ่นเลย ค่ะ เป็นล้อขอบเท่าไหร่คะ
เป็นล้อขอบ สิบแปดนะครับเป็นล้อขอบสิบแปดจากศูนย์เลยนะครับผม
จากศูนย์เลยนะคะ ใหม่ๆเลยคันนี้ ส่วนช่วงล่างนะคะ ก็ ใหม่กิ๊กเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้คุณฟุก
ก็คือประมาณนี้เลย
อ่านคอมเมนต์นะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้
ครับ
ส่วนด้านข้างกันบ้างนะคะ
ก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับรูปโฉมนี้อ่าแล้วก็ตรงมือเปิดนี่คือมือเปิดจะเป็นมือเปิดเงารอบคันเลยแล้วก็จะเป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกอยู่ตรงมือจับตรงนี้นะครับ
อ๋อ ก็เป็นปุ่มกดล็อกเลยนะคะ
อ่าใช่ครับ
ก็จะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้านบนก็สวยงามนะคะสำหรับปาเจโร่คนก็ค่อนข้างหากันเยอะมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราขายราคาสูงกว่านี้คันละคันก่อนหน้านี้
ใช่ครับ แปดแสนปลายๆเลยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะครับส่วนตัวนี้ก็คือจะได้เป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับมีดิสเบรก
ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูเปิดไฟนิดนึงนะคะ
ดิสหน้าดิสหลังนะครับ
อ่ามีดิสเบรกมาให้ด้วยนะคะ ช่วงล่างก็มีรับประกันให้นะคะ ครบๆเลยนะคะ หายห่วงก็รับประกันขึ้นเกียร์ไปเลยนะคะ ยาวๆหนึ่งปีนะคะ ส่วนด้านหลังกันบ้าง ปาเจโร่เนี่ย ด้านท้ายเขาจะสวยมากๆนะคะ
ใช่ครับก็คือรูปโฉมดีไซน์ก็คือสวยนะครับ
ก็เงินดาวน์นะคะ เริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ
อ่า
สามารถจัดได้เต็มเลยสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์ไม่ถึงแสนโลเป็นรถปี สองพันสิบหก
ใช่ครับ
อ่ะ ส่วนด้านล่างกันบ้างนะคะ
ด้านล่างก็คือเดิมๆเลยของเดิมๆเลยนะครับรถคันนี้ก็คือสภาพเดิมสนิททุกอย่างนะครับไม่มีร่องรอยการเก็บการซ่อมมาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ารถวิ่งน้อยมากก็คือเจ้าของเดิมก็ใช้ดีมาก
ใช่ค่ะ อ่า
นะครับรักษารถมาเป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ ก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะคะ
อ่า
รุ่นนี้จะพับเบาะได้ไหมคะ
พับได้หมดเหมือนกันนะครับสำหรับเจ็ดที่นั่งนะครับผมก็ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับ
อืม ปี สิบหก นะคะ คันนี้ย้ำกันอีกทีเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ
ใช่ครับผม ก็คือเบาะเบาะเขาจะพับพับลงไปแบบนี้นะครับมันก็พับได้สุดนะครับแต่พอดีอยู่คนเดียวนะครับยัง
กว้างมาก
ไม่ไม่อยากเล่น นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็แต่ถ้าเป็นเป็น Fortuner มันก็จะแฝงขึ้นไปนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันพับได้เก็บได้เหมือนกัน นะครับ
เนียบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาย้ำกันอีกที แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
อ่าราคาถูกจัดๆเลย
ใช่ค่ะ ก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะคะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์อยู่ต่างจังหวัดก็ให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ได้นะคะ
ใช่ครับผม อ่าคุณลูกค้าแค่โอนเงินมาจองนะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งไฟแนนซ์ ไปเซ็น ง่ายนิดเดียวนะครับอยู่บ้านก็สามารถออกรถได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาให้เสียเวลา
ค่ะ
อ่า
ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ด้านบนก็ใช้งานน้อยมากๆ ให้ดูทุกจุดเลย
อ่า ยังไม่เป็นรอยเลยครับปกติก็คือตาม ไอ้พวกนี้มันก็จะมีรอยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็รอยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
นะครับนิดหน่อย
อ่า จากศูนย์เลยนะคะ คันนี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดู ด้าน ในกันบ้างนะคะ
อ่าเราไปดูด้านในนะครับ
ปาเจโร่ทรงสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะ คันนี้พิเศษได้เป็นเบาะหนังนะคะ ก็ใครอยากจะให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ระบบแอร์ก็ มีทุก ทุกที่นั่งเลยนะคะ ใกล้ๆเลยก็จะมี สี่จุดนะคะ ด้านหลังมี ไฟ ค่อนข้างหลายจุดเลยนะคะ มีจอ
อืมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจอ
อ่า มีจอให้เรียบร้อยนะคะ ได้เบาะหนังด้วย ด้านล่างก็สปาภายในมาเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้าง โอเคเลยนะคะ
ประมาณนี้ นะครับ ก็ออปชันเขาค่อนข้างครบ แล้วก็มีนี่ด้วย ระบบนำทางนะครับ มี map มาเรียบร้อยนะครับ
เป็นระบบ Navigator นะคะ
อ่า
ก็จอนี้ก็ได้มาจากศูนย์เลยนะคะ
ใช่ครับ ของเดิมศูนย์หมดเลยนะครับ ก็คือ ท็อปนั่นแหละนะครับ
ใช
แล้วก็พวง่มาลัย multifunction ครบเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นระบบ Paddle Shift อยู่ด้านหลังพวงมาลัยด้วย
อ่ะสักครู่นะ
นะครับ อ่า ประมาณนี้
อ่า Metal Shift นะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนิดนึงคุณปิดไฟหน่อยนะคะ
อ่า ระบบ Cruise Control นะครับพวงมาลัย multifunction อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกระบบเตือนการชนนะครับ ระบบการลื่นไถลแล้วก็ปุ่มสตาร์ท
อ่า
เครื่องยนต์นะครับ ส่วนเลขไมล์วิ่งแค่เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นอ่า
น้อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ถือว่าใช้งานน้อย
ใช่ครับ อ่า ปีหนึ่ง
คันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยนะคะ
อ่า ใช่ครับ ออปชันคือครบเลย เต็มเต็มครบครบเลย แล้วก็ส่วนระบบแอร์นะครับ
ค่ะ
สามารถ ปรับอุณหภูมิแยกฝั่งได้เลยนะครับ อุณหภูมิที่ปรับแยกฝั่งได้เลย ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับ ก็คือแยกอุณหภูมิกันไป แอร์ก็สามารถปรับ auto ได้ นะครับ ถ้าปรับ auto มันก็จะให้มัน มันก็จะเท่ากันนะครับ แต่ถ้าจะปรับ
ค่ะ
manual ก็ปรับเองได้เลยนะครับ ประมาณนี้
อ่า คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวดูนิดนึง คันนี้มีแอร์แบ็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์แบ็ก
ใช่ครับผมแล้วก็จะมีคู่หน้านะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็น อ่า รายงานการตรวจสภาพจาก
อ่า
ทางบริษัทเราใช่ไหมคะ
อันนี้จากทางบริษัทเรานะครับ
เคลือบมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ติดรถลูกค้าได้เลยนะคะ
อ่า
คันนี้ก็ ตรวจวันที่สองมีนานะคะ รุ่นครบตรงหมดนะคะ เลขไมล์สี แล้วก็ที่เช็คก็จะมีเป็น น้ำมันเครื่องนะ เยอะมากๆนะคะรายการตามนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
สามารถ กดอ่าน สต็อปอ่านได้เลยนะคะ ว่ากุญแจมีกี่ดอก ยางอะไหล่ใหม่ไหม มีบล็อกแม่แรงครบไหมนะคะ สมุดคู่มือ รถเจ้าของเดียวนะคะ
ใช่ครับ ก็คือไอ้เรื่องเรื่องการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเรามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นรถบ้านซื้อเข้ามานะครับเจ้าของเดิมเขาเพิ่งจะถ่ายมานะครับ
ค่ะ
มันวิ่งไปได้อีกประมาณ หกพัน กิโลนะครับ หกพัน กว่ากิโลเลย อ่า
ก็ถ้า
ประมาณนี้เพราะว่า
อยู่ที่ศูนย์ก็ให้เข้าศูนย์ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่เขาเขาถ่ายนะครับ ตอน สี่หมื่นหกพัน ก็ระยะต่อไปก็ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้ก็คือเป็นศูนย์ของทาง เอ่อ จังหวัดภูเก็ตอะไรทางนู้น
อ่า
อ่ะ ประมาณนี้
ก็คันนี้เป็นรถจากศูนย์เลยนะคะ หายห่วงเลย
ใช่ครับ นี่ก็คือคุณลูกค้าก็ไปเข้าศูนย์ต่อเองได้เลยนะครับไปเข้าศูนย์เองได้เลย
ระบบ ใช่ค่ะ ก็เช็คเนี่ยเราจะต้องเช็คละเอียดมากๆนะคะ สมุดคู่มือก็
ใช่ครับผม
ครบๆเลย
มีครบ อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยก็ได้นะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ต้องให้ดูทุกจุดนะคะ
ใช่ครับ
ก็ไม่แรงนะคะ
อ่า ก็คือก็คือราคามันก็ตามรุ่นอยู่แล้วนะครับ
ถือว่าเบามากเลย
แต่ถ้า
อ่า
ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับรถกระบะธรรมดามันก็เหมือนราคามันสูง
ค่ะ
นะครับ อ่านี่
คันนี้ย้ำอีกทีเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นเอสยูวี
ใช่ครับเป็นเจ็ดที่นั่ง อ่า นี่
อ่าสวัสดีคุณเก้ว สวัสดีคุณอนันต์แซ่ตั้งนะคะ
เอกสาร นี้คู่มือเกี่ยวกับการใช้ระบบเครื่องเสียงและนำทางนะครับ อันนี้ระบบเครื่องมือเสียงชุดหลัง
ใหม่มากๆ
ก็คือบางทีลำโพงมันอาจจะแยกกันนะครับคุณลูกค้า อ่า ก็อาจจะต้องเข้าใจหนึ่งเผื่อแบบเอาไปใช้แล้วลำโพงหลังไม่ดังมั่ง ซีดีด้านหลังใช้ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลดูนะครับ
ค่ะ
อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ครบๆเลย
อ่าต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองก็ดูวิดีโอได้นะคะ หรือจะให้วิดีโอคอลตามจุดต่างๆได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ก็รับประกันทั้งหมดนะคะ
อ่า อันนี้ก็ ที่เขาเคยเข้าศูนย์มานะครับ
เข้าศูนย์ รายละเอียดครบมากๆนะคะคันนี้
ใช่ครับ ก่อน ก่อนที่เขาจะเข้ามานี่เขาก็มีได้ทำการฆ่าเชื้อห้องโดยสาร อะไรพวกนี้นะครับ เช็คระยะ หกหมื่น โล อะไรพวกนี้นะครับ พวกโคอะไรทำ
อ่าเช็คอะไร
ทำฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้า อะไรพวกนี้อ่ะ
ค่ะ
ก็ ก็โอเคนะครับ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาบ้างแล้วนะครับ ตามระยะ
ตามศูนย์เลยนะคะคันนี้
ใช่ครับผม
อ่าคันนี้ถือว่า
อ่าประมาณนี้
เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะย้ำกันอีกทีนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
ประมาณนี้นะครับ
กันอีกนิดนึงนะคะ ย้ำสำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ
ใช่ครับ เป็นรถเกียร์ออโต้ไม่ โฟร์ wheel นะครับ เป็นออโต้ธรรมดาครับ สอง ธรรมดาครับ
อืม เลขไมล์น้อยมากนะคะ วิ่งแค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ
อ่า ออปชั่นครบๆเลยนะครับ
อ่าเบาะก็ปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้
อ่าปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ
ทั้งสองข้างเลยนะคะ
เพราะว่าปกติบางทีจะปรับได้แค่ข้างคนขับข้างเดียวนะครับ สำหรับรุ่นนี้ที่เขาดีไซน์ออกมาคือปรับได้ สองข้างเลยทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่ง
อ่า ทางด้านคุณฟุกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ปรับเหมือนกัน
อ่า
อ่า ปรับเดินหน้าถอยหลังขึ้นบนลงล่าง ปรับเอน อะไรประมาณนี้
ครบมากนะคะ
ใช่ครับ
แอร์เย็นมากๆนะคะคันนี้มีจอด้านหลังด้วยระบบไฟก็
อ่า ใช่ครับ
ติดทุกดวงของเรามีรับประกันหายห่วงนะคะ
อืม พอดีเราลืมเอา เอาแผ่นเอาอะไรมารีวิวให้ดูนะครับ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงก็จะมีอะไรบ้างคะ
อ่า นี่เป็นระบบไฟนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่มันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
อ่า คุ้มนะคะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีเนวิ
อ่า
เรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นระบบ
เป็นรถเจ้าของเดียว
Paddle Shift ด้วยทั้งสองด้านนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น
ค่ะ
อ่าออปชั่นครบเลย
ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นห้า
อ่า เลขกลมๆนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวดูราคาหน้าร้านกันเลยดีกว่านะครับ เราก็ไม่ได้หลอกลูกค้าอยู่แล้วนะครับราคาที่
เจ็ดสิบสองงวดใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่ะ โอเค ถ้ายืดแปดสิบสี่ก็จะถูกกว่านี้นะคะ
อ่า ก็ประมาณหมื่นสี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับยังไงก็ลองลองดูหน้าเพจได้นะครับ
ใช่ค่ะ
หน้าเพจก็ได้ลงไว้บ้างแล้วนิดหน่อย อ่า
อ่า คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ใช่ครับผม
เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ สองจุดสี่ จี ที เกียร์ออโต้นะคะ รถวิ่ง ห้าหมื่น โลนะคะ คันนี้ก็
อ่าครับผม
เป็นรถเจ้าของเดียวนะคะ จดหกศูนย์นะคะ คันนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเจ้าของเดิมนะเขาก็เริ่มต้นเขาไปผ่อนกับไฟแนนซ์มานะครับ แล้วเขาก็โอนเป็นชื่อเขาก็คือเป็นลำดับที่สองแต่เจ้าของก็คือแค่เจ้าของเดียว
ค่ะ เจ้าของเดียวนะคะ
นะครับ
สามารถขอดูเล่มได้นะคะ ของเรามีเล่มครบนะคะ
อ่า
สามารถโอนได้เลย
ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นรถบ้านซื้อเข้ามานะครับ
ค่ะ
เป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับ เจ้าของขายเองเลย
อ่าถ้าซื้อสดก็ได้เป็นราคานี้เลยนะคะ คุณลูกค้าก็เพียงแค่เตรียมเงินมานะคะ
ใช่ครับผม
ตามจำนวนนี้เลย ไม่มีบวกเพิ่ม
ใช่ไม่มีบวกเพิ่ม
เตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน ส่วนเรื่องการโอน เรื่องการย้าย เดี๋ยวทางร้านจะเป็นคนดำเนินการให้
เป็นผู้ดำเนินการให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ไม่ต้องไปยื่นเองด้วยนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ก็
อ่าก็ประมาณนี้
ชอบมากๆ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง
อ่า เดี๋ยวจะดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็คือกว้างนะครับ คุณลูกค้า ภายในกว้างสะอาดนะครับ เบาะนี่ก็ยังเป็นเป็นรอยของเบาะเบาะหนังเดิมที่ติดมากับศูนย์
อ่า
อ่าประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บจอ
ก็หรือว่าใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถเทิร์นรถได้นะคะ นำรถมาเทิร์นได้
ใช่ครับรถมา turn ได้นะครับ ลองเอาเข้ามาดูกันนะครับ เพราะว่าบางทีของเราไม่จะไม่ค่อยมีการประเมินราคาผ่านรูปภาพนะครับ เพราะบางทีถ้าประเมินไปแล้วแล้ว มันมีการผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนนะครับ ก็จะมีปัญหากับลูกค้านะครับ ยังไงก็รบกวนนำรถเข้ามาหน้าร้านดีกว่านะครับ
อ่า
เพื่อความชัวร์ถ้าเออเปิดราคากันแล้ว ถ้าพอใจก็ค่อยแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้ายังไม่พอใจราคาก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้คุณฟุกดับเครื่องแล้วไปดูด้าน
โอเคนะครับผม
เครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ก็ให้ดูทุกจุดได้เลยนะคะ รถคันนี้ค่อนข้างเนียบจริงๆนะคะ ไม่ได้ผ่านการเคลมมาแต่อย่างใดนะคะ อ่ารถค่อนข้างหรูเลยนะคะ กุญแจก็จะเป็นรีโมทนะคะ เป็น push start เรียบร้อยแล้ว เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ อ่า ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ตอนที่รถลงเทรเลอร์
รถเพิ่งจะลงเทรลเลอร์มานะครับ
สภาพก็ไม่มีชนนะคะไม่มี
แค่ล้างก็สะอาดแล้วนะครับ
อ่าไม่มีร่องรอยการชนนะคะ
อ่า
เบียดนิดหน่อยก็ไม่มี
คันนี้รับประกันได้เลยนะครับ สีเดิมบาง
ใช่ค่ะ ก็ดูจากฝากระโปรงนะคะ ป้ายมอกสองแผ่นเลยนะคะ
ยังอยู่ครบเหมือนเดิม
อ่า น็อตฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะคันนี้ มีระบบเบรก เอบีเอส
เบรก
ไหมคะ
เอ บี เอส นะครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ จากศูนย์เลย
อ่า เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่
เครื่องยนต์ สองจุดสี่ อ่า ถูกต้องนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองนะครับ สำหรับ เอ่อ มิตซูตัวใหม่ๆ
เดี๋ยวให้คุณลูกค้าดูประกอบการตัดสินใจก่อนนะคะ
ใช่ครับผม ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับ อย่างพอดีเมื่อวานเขาต้องการให้ เอ่อ รีวิวเป็นวีโก้แชมป์เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูง อ่า เมื่อวานก็ได้รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็จะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับ เพราะว่า เอ่อ บางท่านอาจจะเคยคุ้นเคยอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ แต่ว่าบางท่านเขาแค่อยากต้องการให้เปรียบเทียบดู อ่ะ เราก็จัดการให้นะครับ
ก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เน้นพูดคุยกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ทั้งใน YouTube และเพจนะคะ
ใช่ครับ
นี่จะเป็นอะไรคะคุณครู
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟที่ว่าติดตั้งมานะครับ
จากทางศูนย์เลยใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องนะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวดูฝากระโปรงกันบ้างนะคะ
เดิมๆเลยนะครับ คุณ คุณลูกค้าทุกท่าน ซื้อออกไปหายห่วงแน่นอนนะครับ คันนี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีชนเบา ไม่มีอะไรเลย
ใช
นะครับเดิมๆเลย
่ ชนเบาก็ไม่มี ขีดข่วนก็ไม่มีนะคะ
ใช่ครับ
ให้ดูทุกจุดเลย กล้องก็ค่อนข้างชัดนะคะ สามารถลองรถเทสรถได้นะคะของเรา
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวก่อนออกจะต้องสปาฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ
ใช่ครับ เราก็จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อให้โดยตรง
ใช่ค่ะก็มีรับประกันนะคะ
นะครับ
ช่วงล่างแบตเตอรี่นะคะ กล่อง อี ซี ยู
ก็คือชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ก็จะรับประกันตามที่บริษัทกำหนดนะครับ แต่หลักๆเลยก็จะรับประกันเรื่องเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้ที่ระยะเวลาหนึ่งปีหรือระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตร
ค่ะ
นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผม เราก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ
อ่ะเดี๋ยว พาวนอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ
อ่า
คันนี้เป็น Pajero นะคะ Mitsubishi Pajero Sport นะคะ ก็ราคาอยู่ที่แปดหมื่นเอ้ยแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เป็นรุ่น จี ที ปี สองพันสิบหก
อ่ะ
นะครับ
มีวีโก้ ที อาร์ ดี ด้วยใช่ไหม
อ่า ถ้าเป็นกระบะกระบะแคปเตี้ย ตอนนี้มี Vigo ที อาร์ ดี ก็มีเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวรอรถเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกัน
อ่าคันนี้เมื่อกี้ลืมนะคะ
นะครับ
มีกล้องหลังมาด้วย
อ่า ใช่นะครับผม
ที่เดินเร็วไปนิดนึงนะคะ ก็มีกล้องหลังมาให้ แล้วก็
เมื่อกี้ลืมนะครับ
ติด ป้าย เค อาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าฮะ ตามสูตรของทางร้านเลยนะครับ
แสดงว่าผ่าน ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ อันนี้จะให้คุณลูกค้าดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ดูร่องรอย ขีดข่วนก็ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคันนี้คือไม่มีร่องรอยการขีดข่วนอะไรเลย
อืม
นะครับ
มือเปิดโครเมียมนะคะ
อ่าเรียบๆกันไปเลยนะครับคุณลูกค้า ไม่คลิป
ของเราก็ เครดิตดีก็จัดได้เต็มเลยนะคะ มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ อ่ามีเลือกกันอีกมากมาย นะครับผม
ก็พยายามนะคะ ไม่อยากให้จะเช็คเครดิตก่อน
อ่า ก็ยังไงก็ถ้าสนใจรถก็เข้ามาถามเรื่องที่นี่ได้เลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไปเช็คเครดิตเอง เดี๋ยวมันจะเป็นการว่าเครดิตมันจะติดติดแท็กซิ่ง นะครับ มันก็เวลามาทำเรื่องธุรกรรมการซื้อรถมันก็จะยากขึ้น
มันจะมีผลต่อยอดจัดนะคะ
นะครับผม
ก็สนใจก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
อ่า ใช่ครับผม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะพอสมควรแก่เวลาสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับผมก็เดี๋ยวก็มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ